สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เจ๊กุ้งซอยสองค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ว่าด้วยเรื่องของถั่วลิสงคั่วเลยค่ะ เก็บยังไงนะให้คงความกรอบนะคะ ที่สำคัญไม่เหม็นหืนด้วยค่ะ ให้เริ่มที่การเลือกเลยนะคะ ให้เลือกถั่วที่ใหม่ไว้ก่อนนะคะ ให้ดูที่วันเดือนปีที่ผลิตก่อนเลยค่ะ จากนั้นนะคะก็นำถั่วของเรานี่แหละค่ะ มาคั่วให้จนเหลืองหอมเลยนะคะ แล้วพักไว้ก่อนเลยค่ะ รอจนถั่วของเราเย็นนะคะ จากนั้นให้ใส่เกลือลงไปเล็กน้อยค่ะ เพราะเกลือนี่แหละค่ะ จะช่วยดูดซับความชื้นได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ พักทิ้งไว้จนเย็นเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูขั้นตอนต่อไปกันเลยค่ะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้เจ๊กุ้งนิดนึงค่ะ เป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะ หลังจากถั่วเราเย็นแล้วนะคะ ให้หาภาชนะที่แห้งและสะอาดมาหนึ่งใบเลยค่ะ จากนั้นนะคะให้หากระดาษอเนกประสงค์นะคะ หรือกระดาษซับมันนั่นเองค่ะ มาลองที่ก้นภาชนะนะคะ ตามภาพนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเจ๊กุ้งจะทำให้ดูนะคะ หลังจากนั้นก็ใส่ถั่วลงไปที่ภาชนะที่เราเตรียมไว้ได้เลยค่ะ หลังจากเราใส่จนเต็มภาชนะนะคะ ให้หากระดาษอเนกประสงค์หรือกระดาษซับมันมาอีกแผ่นหนึ่งเลยค่ะ วางทับด้านบนนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเจ๊กุ้งจะทำให้ดูนะคะ ตามภาพนี้เลยค่ะ นำกระดาษซับมันหรือกระดาษอเนกประสงค์ค่ะ วางทับด้านบนอีกครั้งหนึ่งนะคะ ช่วยซับความชื้นนั่นเองค่ะ ปิดปากฝาให้สนิทเลยค่ะ แล้วนำไปแช่ที่ตู้เย็นนะคะ ช่องปกตินี่แหละค่ะ สามารถเก็บได้เป็นเดือนเลยนะคะ ที่สำคัญนะคะ ถั่วของเราก็จะไม่เหม็นหืนด้วยค่ะ เวลาที่เราจะนำมารับประทานนะคะ ก็นำออกจากตู้เย็นแล้วนำไปเข้าไมโครเวฟ สามสิบ วินาทีนั่นเองค่ะ เพียงแค่นี้นะคะ เราก็มีถั่วทานที่สำคัญไม่เหม็นหืนด้วยค่ะ ลองดูนะคะ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งเลยค่ะ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ คลิปนี้เจ๊กุ้งต้องไปแล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ